สวัสดีครับวันนี้ครับรายการ New C H นะครับก็จะมารีวิวการใช้งาน คือวันนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึงการใช้งาน สวิตเชอร์ตัวหนึ่งครับ ออกกองทั้งทีกล้องสัก สี่ ตัว ตัวนี้สามารถที่จะใช้งานได้ดีเลยทีเดียวนะครับ นี่คือ LUMANTEK อี แซด Pro วี เอส สี่ ครับ อุปกรณ์ของ LUMANTEK เนี่ยเอาจริงๆแล้วเขามีหลายๆรูปแบบนะครับ ซึ่งวันนี้เราจะมาเจาะที่ สวิตเชอร์อย่างเดียวนะ มันมี สี่ Input ใช่ไหม แบ่งออกเป็น เอช ดี เอ็ม ไอ สาม Channel แล้วอีก สอง อันเนี่ยก็คือเป็น เอส ดี ไอ เอ้าบวกกันออกมามันก็ได้ ห้า Input สิ เพราะว่า Channel ที่สองเนี่ยเราสามารถเลือกได้นะครับว่ามันจะเป็น เอช ดี เอ็ม ไอ หรือ เอส ดี ไอ หรือนะครับไม่ได้และ เพราะฉะนั้นเราต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่ง มันก็เลยรวมกันได้แค่ สี่ เอาอย่างนี้ดีกว่า เดี๋ยวเรามาพูดถึงพอร์ตการใช้งานทั้งหมดว่าเขาสามารถต่ออุปกรณ์อะไรได้บ้างนะครับ เดี๋ยวมาเริ่มดูจากด้านหลังตรงนี้เลยดีกว่า ไล่จากทางด้านขวาของผมเลยดีกว่า เราสามารถต่อเข้ากับระบบคอมพิวเตอร์ของเราได้ นี่จะเป็น Micro ยู เอส บี ตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะ Input ไฟล์ดิจิตอลเข้าไปในนี้นะครับ คือถ้าเกิดว่าเราจะเรียกการใช้งานโลโก้ เราไม่ต้องมีคอมพิวเตอร์อะไรมาเปิดไฟล์ให้เราแล้วนะครับ เราเอาไฟล์ไปเก็บไว้ในนี้ได้เลยนะครับ ซึ่งเราต้องใช้โปรแกรมอัปโหลดไฟล์เข้าไปก่อนเท่านั้น ไล่มาถัดมานะครับ นี่ก็จะเป็น Balance Audio In นะครับ เราสามารถที่จะต่อสัญญาณเสียงเข้านะครับ เป็น L กับ R ได้นะครับจำนวน หนึ่ง ชุดด้วยกัน แล้วก็จะมี Audio Out นะครับ ไว้ต่อเป็น Mini Jack สามจุดห้า เพื่อที่จะมอนิเตอร์เสียง มีทั้ง in ทั้ง out เลยในเรื่องของเสียงนะครับ ถัดมาครับ เอช ดี เอ็ม ไอ สี่ สาม สอง ซึ่งอย่างที่บอกครับ สอง เนี่ยเขาควบคู่กับ เอส ดี ไอ ต้องเลือกใช้งานอย่างใดอย่างหนึ่ง แล้วก็เป็น เอส ดี ไอ หนึ่ง ครับ แล้วก็มี เอส ดี ไอ out อีก หนึ่ง พอร์ตนะครับ ในกรณีที่จะเอาไปต่อเป็นจอมอนิเตอร์อะไรเงี้ย ก็ต่อได้ หนึ่ง พอร์ตที่เป็น เอส ดี ไอ แล้วก็ยังมีพอร์ตโปรแกรมนะครับที่เป็น out หนึ่ง พอร์ตนะครับ ในกรณีที่คุณจะดูภาพสดๆอะว่าเวลาคุณสวิตช์ภาพออกไปเนี่ย เราจะได้เห็นภาพอะไรบ้าง มาต่อที่พอร์ตโปรแกรมครับ อันสุดท้ายครับ เป็น เอช ดี เอ็ม ไอ Multi View ครับ เราจะดูสัญญาณภาพทั้งหมดเนี่ยที่เป็นแบบตาราง หนึ่ง สอง สาม สี่ เห็นทั้งหมดเลยว่าอะไรมีภาพอะไรอยู่บ้าง ก็มาต่อที่พอร์ตสุดท้ายตรงนี้ได้ครับ เอาเป็นว่าเราดูเรื่องพอร์ตเสร็จเรียบร้อยแล้วไปกันอย่างรวดเร็วเลย เพราะว่ามีรายละเอียดอีกเยอะแยะเต็มไปหมด เดี๋ยวมาลองเปิดเครื่องกันดีกว่าว่าโปรแกรมการใช้งานต่างๆเนี่ยปุ่มนู้นปุ่มนี้เขาใช้งานอย่างไรบ้างนะครับ อุปกรณ์ในกล่องมีแค่นี้เลยนี่สวิตเชอร์หนึ่งมีอะแดปเตอร์มีสายไฟ เอ ซี นะครับ ไม่ได้มีในส่วนของโปรแกรมมาให้ เพราะฉะนั้นคุณต้องดาวน์โหลดไฟล์ดิจิตอลจากเว็บไซต์ของเขาเท่านั้นนะครับอ่ะเดี๋ยวมาต่อระบบกันดูดีกว่าว่ามันเปิดขึ้นมาแล้วมันจะเป็นอะไรกันบ้าง เรียบร้อยครับโอ้โหตอนนี้บอกได้เลยว่าโต๊ะผมที่ใช้รีวิวนั้นโอ้เต็มไปด้วยอุปกรณ์ไปหมดเลยครับเดี๋ยวผมจะไล่ทีละอย่างให้ฟังแล้วกันนะครับคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กของผมตรงนี้เนี่ยทำหน้าที่ในการแสดงผลในฝั่งของภาพจากโปรแกรมอย่างเดียวเราสวิตช์ไปกล้องไหนที่ใช้จริงเนี่ยเขาก็จะแสดงผลเป็นภาพให้เราดูแบบนี้นะจอตรงกลางตรงนี้เป็นจอแสดงผล multi-view multi-view ก็คือเราจะเห็นได้เลยว่าแต่ละกล้องเนี่ยเขาถ่ายอะไรอยู่แต่ละกล้องนะครับข้างๆเนี่ยเขาจะมีขีดเป็น volume meter นะครับบอกเราว่าแต่ละกล้องเนี่ยดังเท่าไหร่กี่เดซิเบลเราจะเห็นได้เลยว่ามันจะเป็นขีดขีดวิ่งขึ้นวิ่งลงอยู่แล้วมันจะขึ้นลงไม่เท่ากันในแต่ละกล้องเพราะว่ากล้องหนึ่ง สอง สามเนี่ยก็มีความดังจากไมค์เนี่ยไม่เท่ากันนะครับอย่างบางตัวนะครับถ้าผมหยิบกล้องมาพูดใกล้ๆเนี่ยเราจะเห็นได้เลยว่าใน volume meter เนี่ยมันจะค่อนข้างเกือบจะแดงเลยนะคือมันจะแบบ peak มากดังมากนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นการแสดงให้เราเห็นเฉยๆว่ากล้องตัวนั้นเนี่ยกำลังรับเสียงอยู่นั่นเองนะครับแต่เดี๋ยวเราค่อยมาอธิบายไปในทีละขั้นตอนนะครับเริ่มจากขั้นแรกเลยดีกว่าว่าตัวเลขหนึ่ง สอง สาม สี่ทั้งสองแถวเนี่ยมันทำหน้าที่อะไรนะครับเราจะเห็นว่ามันจะมีไฟสีเขียวไฟสีแดงใช่ไหมอธิบายแบบคร่าวๆเลยครับคือสีเขียวเนี่ยเป็นการกดเพื่อ preview ดูภาพก่อนเฉยๆแล้วสีแดงเนี่ยเป็นภาพที่ขึ้นไปในโปรแกรมแล้วนั่นก็คือไปถ่ายทอดสดหรือเอาไปใช้จริงแล้วนั่นเองนะครับเวลาเขาจะสวิตช์ภาพเนี่ยอย่างที่ผมเคยไปเจอมานะครับในสถานีโทรทัศน์เนี่ยเขาก็จะมีการให้คิวสมมุติว่าผมอยากจะสลับไปหากล้องที่สามนะครับคราวนี้เขาจะกดเลขสามแล้วกล้องเนี่ยมันจะมาแสดงผลในกรอบของคำว่า preview นะครับคราวนี้การให้คิวก็คือง่ายๆเลยนับห้า สี่ สาม สอง คิวปุ๊บเนี่ยเขาจะกดคำว่า take ครับแล้วกล้องก็จะตัดมาที่กล้องที่สามทันทีโดยที่ไฟสีแดงก็จะเด้งไปหาตัวเลขที่สามเช่นเดียวกันนะครับสมมุติว่าผมอยากตัดไปหากล้องสองนะครับสมมุติว่าให้คิวเลยอ่ะกล้องสองมา ห้า สี่ สาม สอง คิว เห็นไหมครับ คือเป็นการบอกตากล้องว่าเตรียมตัวให้พร้อมแล้วก็เป็นการเตือนสติ switcher ด้วยว่ากำลังจะตัดไปหากล้องไหนนะครับในกรณีที่คุณถ่ายทอดสดคอนเสิร์ตโอ้โหผมบอกได้เลยว่ารัวคือเขาจะกดแบบไวมากจนบางครั้งเนี่ยเขาแทบไม่ได้กด preview เลยด้วยซ้ำนะครับเขาอาจจะลัดขั้นตอนเลยสมมุติว่าเขารีบมากๆอยากจะไปกล้องสี่เลยกล้องสี่ ห้า สี่ สาม สองเขากดสีแดงเลย กล้องจะจะตัดไปหากล้องตัวที่สี่เหมือนกันเนี่ยสี่ สาม สองเห็นไหมครับเอาตามตรงนะมันจะมีอีกระบบหนึ่งที่เขาเรียกว่า trolley ไอไฟ trolley เนี่ยจะไปติดอยู่ที่กล้องคนที่เป็น switcher เนี่ยกดไปดูกล้องไหนไฟ trolley เนี่ยมันจะไปขึ้นเป็นสีเขียวก่อนตากล้องจะรู้แล้วว่าอีกแป๊บหนึ่งเดี๋ยว switcher ต้องตัดมาแน่นอนระบบ trolley ก็เป็นประโยชน์อย่างหนึ่งแต่ว่าใน switcher ตัวนี้เนี่ยเท่าที่ผมดูนะมันไม่สามารถที่จะเชื่อมต่อสัญญาณกับไฟ trolley ได้นะครับก็อาจจะต้องไปติดตั้งระบบแยกอะไรกันอีกทีซึ่งอันนี้เราไม่มีข้อมูลนะครับเอาเป็นว่าการที่เรากด preview ดูก่อนเป็นการเช็คสัญญาณให้แน่ใจว่ากล้องตัวนี้เขาพร้อมแล้วแน่นะแล้วเราค่อยคิวไปนั่นเองนะครับย้ำกันอีกทีนะครับตัวนี้เนี่ยสามารถใช้ เอส ดี ไอ เอช ดี เอ็ม ไอ ได้นะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมตั้งค่าไว้จะเห็นไฟสีเขียวนะครับ เป็น เอช ดี เอ็ม ไอ แบบนี้เห็นใช่ไหมฮะ แล้วคราวนี้เนี่ยถ้าเรากดไปเป็น เอส ดี ไอ ปุ๊บเนี่ยกล้องตัวที่สองของเราเนี่ยมันจะดับครับ เห็นไหมครับว่าพอร์ต เอช ดี เอ็ม ไอ กับ เอส ดี ไอ มันใช้พร้อมกันไม่ได้ ต้องเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นเวลาเราวางระบบการถ่ายทอดกับสวิตช์ตัวนี้ดูให้ดีว่าเราใช้พอร์ตนั้นถูกต้องหรือเปล่านะครับอ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับคำสั่ง take คำสั่ง kill อันนี้ไปปรับใช้กันได้ คราวนี้เขามีลูกเล่นนะครับ หรือว่า transition transition คือการทำหน้าที่ตัดสลับภาพแล้วมีแบบเอฟเฟกต์ต่างๆ มากมายนะครับ อย่างเมื่อสักครู่นี้เนี่ยเวลาผมตัดสลับภาพเนี่ยสมมุติกด take นะ ภาพมันก็จะตัดไปเลยนะครับคำสั่งนี้เขาเรียกว่า cut ครับ คือการตัดโดยที่ไม่มีลูกเล่นเลยอยู่ดีๆก็ชึบเข้าไปหาอีกกล้องเลยนะครับ คราวนี้เขาจะมีคำสั่งอีกตัวหนึ่งที่เรียกว่า mix ครับคำสั่ง mix เนี่ยถ้าเป็นในโปรแกรมตัดต่อเนี่ยมันคือคำสั่ง dissolve นะครับอ่าเข้าใจหลักง่ายๆนะครับก็คือภาพมันจะไขว้กัน ภาพไขว้กันก็คืออันนึงจะค่อยๆจางลง อันนึงจะค่อยๆเข้มขึ้นอ่าเดี๋ยวลองมาดูกัน ผมจะตัดจากกล้อง สอง ไปหากล้อง สาม ครับ แล้วลองกด take ดู เห็นไหมฮะ มีลูกเล่นครับ ลูกเล่นอย่างเดียวพ่อห้ามเล่นนะครับ คือหลักการของเขาเนี่ยเหมือนเดิมเลย จะไปกล้องไหนกด preview ก่อนได้ครับ โป๊ะไปกด take โชะเห็นไง สับมากล้องนี้กด take นี่นะครับ ซึ่งค่าเวลาของการไขว้ภาพกันเนี่ย มันสามารถตั้งค่าได้จากด้านบนตรงนี้นะครับ เราสามารถที่จะกดบวกลบได้เนี่ย สมมุติว่าผมตั้ง สาม วินาทีแล้วกัน ผมลองกด take ดูนะ เห็นไหมว่ามันจะช้ากว่า อีกภาพหนึ่งจะค่อยๆ จางไป ถามว่าเอฟเฟกต์เนี้ยส่วนใหญ่เราเห็นในไหนกันครับ เราจะเห็นในงานคอนเสิร์ตที่เขาเล่นเพลงเศร้าๆ ถ้าเกิดเขาเล่นเพลงมันๆ แบบเมทัลล็อกๆเลยเนี่ย มัวแต่มากดอย่างเงี้ย แล้วค่อยๆ ตัด โอ้ยเนิบช้า ไม่ได้อารมณ์ภาพกันพอดีใช่ไหมฮะ เราก็อาจจะเป็นแบบว่าเอาค่า dissolve ที่มันแบบว่าน้อยๆหน่อยนะครับ น้อยสุดก็คือ ศูนย์จุดห้า วินาทีนะครับ เอาลองกดให้ดูอีกทีหนึ่ง เห็นไหมภาพจะไขว้กันไวขึ้นนะครับ ไอ้คำสั่ง dissolve เนี่ย มันสามารถที่จะ manual ได้ครับ เราสามารถจะค่อยๆไหลแบบนี้ได้ด้วยครับ อ่า ทีนี้แหละไม่ต้อง set up แล้ว ใช้คำสั่งมือเอานะฮะ นี่นี่เห็นไหม หรือถ้าเราจะใช้คำสั่งเสียงก็ได้เหมือนกันนะครับ ก็คือ เฮ้ยเฮ้ยไอ้ทำ dissolve ไปหน่อยนะฮะ เดี๋ยวอีกคนนึงเดี๋ยวมันก็มาดันอันนี้ให้เอง นี่คำสั่งเสียงเลยไง voice control นะฮะ วันไหนเราไม่รู้อยากจะทำอะไรเราก็มาสไลด์อันนี้เล่นได้นะครับ เป็นการบริหารมือนะฮะ ก็เหมือนเดิมครับ เราจะไปกล้องไหนกดที่ preview ก่อนนะครับ เป็นสีเขียวที่กล้องนั้นแล้วก็สไลด์ไป นี่ประมาณนี้ครับ วิธีการใช้งาน transition ยังไม่จบครับ มันยังมีอีกหนึ่งฟังก์ชันครับที่บอกได้เลยว่า สวิตเชอร์ตัวเล็กๆ แบบนี้นะครับ ถ้าเป็นรุ่นอื่นนะครับ คงจะไม่มีฟังก์ชันเยอะแบบนี้ อ่ะ มันคือคำสั่ง wipe อ่านถูกป่ะ W I P E wipe wipe คำสั่งตัวนี้เนี่ยมันจะเป็น transition เป็นลูกเล่นแล้วลูกเล่นอีกแล้วนะฮะพ่อห้ามเล่นนะครับผม ก็คือมันจะมีการเปลี่ยน fade ภาพแบบเยอะแยะมากมายเต็มไปหมดนะครับ ถ้าเรามาที่คำสั่งนี้ปุ๊บเนี่ยกดมาเนี่ยเมนูด้านบนจะเปลี่ยนนะครับ คราวนี้เนี่ยเราสามารถที่จะ เขาเรียกว่าอะไรบังคับวิธีการเปลี่ยนภาพได้หลายรูปแบบเนี่ยนะคือถ้าเรากดคำว่า wipe ไปเรื่อยๆเนี่ยเช่นแบบกดครั้งที่หนึ่งเป็นแบบนี้เห็นไหมกดครั้งต่อไปเป็นแบบนี้ นี่ นี่เป็นแบบนี้เปลี่ยนลูกเล่นไปเรื่อยๆนะครับนี่เห็นไหมมีหลายรูปแบบมากเลยนะครับเนี่ยเห็นไหมโหรูปรูปแบบแบบแปลกๆเนี่ยก็มีนะอ่าเนี่ยเห็นไหมปึ๊บโหมีเยอะมากนะครับเอาจริงๆป่ะเยอะกว่าในโปรแกรมตัดต่ออีกอะผมว่านะครับซึ่งการที่เราเปลี่ยนลูกเล่นแบบนี้เนี่ยนะครับมันก็จะทำให้วิธีการตัดสลับภาพของเราเนี่ยมันดูแปลกตามากขึ้นแต่อาจจะไม่ค่อยได้ใช้บ่อยนะครับก็ลองไปปรับใช้กันดูนะครับในเรื่องของความยาวของเอฟเฟกต์เนี่ยเราสามารถปรับตั้งได้เช่นเดียวกันนะครับเนี่ยสมมุติว่าผมบวกตัวเลขไปสักสามวินาทีแล้วเราลองกดคำสั่ง take ดู เห็นไหมค่อยๆเปลี่ยนแล้วเออเป็นไงสมมุติว่าผมเปลี่ยนไปอีกลูกเล่นหนึ่งกด take ดู เห็นไหมเปลี่ยนไปเรื่อยๆครับเป็นอีกหนึ่งคำสั่ง transition ที่สามารถทำให้งานเราเนี่ยมันดูแปลกตามากขึ้นได้นะครับอ่ะคราวนี้นะครับในเรื่องของ transition จบเรียบร้อยแล้วนะครับเราได้เห็นกันแล้วว่า cut คำสั่ง คำสั่ง cut ไหมเหรอเราได้เห็นกันไปแล้วนะครับว่าคำสั่ง cut คืออะไรนะครับคำสั่ง mix คืออะไร wipe คืออะไรนะครับก็ไปลองปรับใช้กันดูนะครับคราวนี้นะครับเดี๋ยวจะเข้าเรื่องของฟังก์ชันนะครับในการใช้งานของ Switcher ในเรื่องของภาพนะครับต่างๆเนี่ยมีลูกเล่นอีกเยอะมากมายนะครับเรามาดูกันที่คำสั่งแรกนะครับ พี ไอ พี หรือว่าตัวเต็มนะครับ Picture in Picture นะครับก็คือการซ้อนกล้องนั่นเองนะครับคล้ายๆว่าเอากล้องหนึ่งมาซ้อนกล้องสามอะไรอย่างนี้นะครับแสดงผลไปพร้อมๆกันคราวนี้วิธีการ set up ครับง่ายๆเลยนะครับเราไปที่คำสั่งเมนูนะครับแล้วเราก็กดเมนูที่ชื่อว่า พี ไอ พี ครับนี่จะเห็นว่าเขาก็จะสว่างอยู่แค่คำสั่งเดียวพอนะครับเราเข้ามาในเมนูของ พี ไอ พี เรียบร้อยแล้วดูเฉพาะอันแรกก่อนนะครับที่เป็นเมนูที่หนึ่งนะครับตัว A เนี่ยเราจะเห็นได้ว่าตรงนี้เนี่ยเราสามารถที่จะปรับได้นะครับเรากดบวกได้นะครับบวกลบตรงนี้ได้นะครับแต่ว่าเอาให้ชัวร์นะเรากดปุ่ม เอช ดี เอ็ม ไอ ก่อนนะครับหนึ่งทีแล้วเราค่อยมาเปลี่ยนตัวเลขนะครับปุ๊บอ่ะสมมุติว่าผมจะไปกล้องสามนะครับเป็นเลขสามแล้วนะครับแล้วกดคำว่า take ครับปั๊บพอเวลาเราตั้งค่าตัวเลขเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับให้เรากดคำว่าเมนูออกมาก่อนนะครับให้เป็นหน้าหลักแบบนี้ก่อนนะฮะแล้วลองกด พี ไอ พี ดูครับ นี่จะเห็นได้ว่าตรงมุมจอด้านซ้ายบนของเราเนี่ยมันเป็นการซ้อนกล้องเรียบร้อยแล้วนะครับเราลองตัดกล้องไปหาตัวอื่นดูนะครับนี่จะเห็นว่าภาพตัวนั้นเนี่ยมันก็ยังลอยๆอยู่นะฮะเป็นการแสดงผลไปพร้อมๆกันนั่นเองนะครับนี่เห็นไหมแล้วคราวนี้เนี่ยการทำ Picture in Picture มันใช้งานในรูปแบบใดได้บ้างอ่ะสมมุติว่าผมทำอ่า Beauty Blogger แล้วกันนะกำลังสอนแต่งหน้าอยู่นะฮะแล้วเราจะให้เห็นตัว Product เป็นจอใหญ่ๆแล้วเราเห็นตัวเราที่กำลังปัดแก้มเนี่ยเป็นจอเล็กๆนะครับเพราะฉะนั้นคือเวลาเราจะตั้งค่านะครับว่าให้ไปที่กล้องไหนเนี่ยเราสามารถที่จะกดลบบวกตรงนี้ได้นะครับแล้วลองกด Take ดูเราจะเห็นภาพเนี่ยมันถูกเปลี่ยนนะครับนี่เห็นไหม ลองดูก่อนว่าใช่กล้องที่เราต้องการเปล่านะครับ ถ้าไม่ใช่ก็เปลี่ยนไปได้นี่ สมมุติว่าผมจะให้กล้องที่เห็นหน้าผมเนี่ยเป็นจอเล็กๆตรงนี้นะครับ มันก็จะขึ้นแบบนี้นะครับ แล้วพอเวลาเรากดกลับมาที่เมนูเนี่ย เราสามารถที่จะเปลี่ยนกล้องตรงจอใหญ่ได้ครับ นี่เดี๋ยวกดให้ดูเห็นไหมนี่เขาก็จะเห็นหน้าเราตลอดเวลานะครับ เวลาเราตัดภาพไปหาที่กล้องไหนนะครับ เราก็จะเนี่ยสามารถเล่าเรื่องได้เลยนะครับ คราวนี้คำสั่ง Picture in Picture เนี่ยมันสามารถที่จะมีการขยายภาพ มีการเปลี่ยนตำแหน่งภาพได้ด้วยนะครับ กลับมาที่เมนู แล้วก็ไปที่ Picture in Picture อีกรอบหนึ่งนะครับ เราเลื่อนไปที่คำสั่งตัว B ครับ แล้วเราสามารถที่จะเพิ่มเปอร์เซ็นต์ได้นะครับ สมมุติว่าผมเพิ่มความใหญ่ของเฟรมเป็น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วกัน แล้วกด Take ดู เป็นไงครับ real time ครับ ไม่ต้อง restart ไม่ต้องทำอะไรใหม่นะครับ เราเปลี่ยนตัวเลขปุ๊บ กด take ปุ๊บ ภาพจะเปลี่ยนทันที สมมุติผมอยากให้ใหญ่กว่านั้นอีก เอาสักสูงสุดคือ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือครึ่งหนึ่งนั่นเอง ลองกด take ดู เป็นไงครับ ภาพเราก็จะขยายความชัดเจนมากขึ้นนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าเราจะย้ายตำแหน่งล่ะ เขาให้มีการตั้งค่า x กับ y นะครับ ซึ่งเอาจริงๆแล้วเนี่ย ถ้าเราดูในจอ Multi View นะครับ เขาจะมีบอกตำแหน่งนะครับนะสมมุติว่าเราอยู่ที่ค่าตัว x ก่อนนะ แล้วเราลองกดบวกดูครับ จะสังเกตว่าในจอ Multi View เนี่ย ไอ้กรอบสีน้ำเงินเนี่ยมันเคลื่อนที่อยู่นะครับ แล้วคราวนี้เนี่ยสมมุติว่าเราพอใจแล้วเนี่ยผมอยากจะให้อยู่ขวาบนใช่ไหมแต่ว่าอยากจะให้ขยับล่างลงมานิดนึงนะครับ เราไปที่ค่า y นะครับ เราก็บวกลงมาอ่ะสมมุติว่าผมอยากอยู่ประมาณตรงนี้แล้วกันอ่ะบางโลโก้ตรงนี้ประมาณนี้นะฮะ เรากดคำว่า take ไปเลยครับ โป๊ะ คราวนี้เนี่ยเราจะเห็นได้เลยว่าจอโปรแกรมนะครับที่เอาไปใช้จริงเนี่ยมันจะขยับตำแหน่งมาทันที เราสามารถที่จะกดเข้ากดออกของ Picture in Picture ได้ตลอดเวลานั่นเองนี่ประมาณนี้นะครับ ก็เอาง่ายๆเลยค่า x กับ y ดูจากจอ Multi View แล้วปรับตั้งค่ามันง่ายกว่าครับ และนี่คือวิธีการการปรับตั้งค่า Picture in Picture ครับ วิธีการใช้งานบอกได้เลยว่าง่ายดี แล้วก็การที่เราจะใช้การซ้อนภาพเนี่ยบอกได้เลยว่ามันมีประโยชน์อีกมากมายนะครับ ลองไปปรับใช้กันดูนะครับ ขั้นตอนในการเปลี่ยนกล้องเนี่ยมันก็อาจจะยากไปนิดนึงนะครับ เพราะว่าปกติเนี่ยเวลาเราจะบังคับให้การซ้อนภาพเนี่ยเราสามารถจริงๆมันกดได้เลยนะ ว่าจะให้ตัวจอเล็กเนี่ยเป็นกล้องอะไรตัวจอใหญ่เป็นกล้องอะไรเงี้ยแต่ตัวนี้มันต้องเข้ามากดในเมนูด้านในนะครับ ก็อาจจะค่อนข้างเสียเวลากินเวลาไปนิดนึงนะครับ เดี๋ยวผมขอเอาพื้นที่สีเขียว ไม่ใช่ต้นไม้นะ ผ้าสีเขียวเอามาขึงไว้ด้านหลังก่อนนี่ แล้วเดี๋ยวเรามาทำให้ดูว่า chroma key ทำยังไง ปริงมาถึงฟังก์ชันของ chroma key กันบ้างดีกว่านะครับ เวลาเราจะเปลี่ยนฉากอยากจะไปพูดที่นู่นที่นี่หรือนั่งที่นั่นที่นี่ที่ไหนอะไรเงี้ยนะ เราก็จะใช้ผ้าสีเขียวหรือสีน้ำเงินนะครับในการที่จะใช้เอฟเฟกต์ chroma key นะครับ ปกติแล้วเนี่ย chroma key เนี่ยเขาก็อาจจะเอาไปทำในระบบของคอมพิวเตอร์นะครับ เพราะมันสะดวกแล้วมันก็รวดเร็วกว่านะครับ แต่สวิตเชอร์ตัวนี้นะครับ อย่างที่บอกว่าโหฟังก์ชัน chroma key ในตัวเองก็มี เพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะมาทำให้ดูว่า chroma key ในสวิตเชอร์ตัวนี้นะครับ มันทำงานยังไงขั้นตอนมียังไงบ้างนะครับ ให้เริ่มที่การกดฟังก์ชันเมนูก่อนเลยนะครับ แล้วก็ มาเข้าที่ chroma นะครับ ส่วนของคำสั่งเมนูตัว A นี่นะครับเขาจะให้เราเลือกว่าเราจะใช้ chroma key ที่กล้องตัวไหนนี่สมมุติว่าคุณมีกล้องหลายตัว คุณก็เลือกเฉพาะกล้องตัวนั้นได้เลย โดยการที่ให้เราปรับไอตัว A นะครับเมนูตัว A เนี่ยเป็น in หนึ่ง in สอง in สาม in สี่นะครับอยู่ที่ว่าเรา input กล้องตัวไหนเข้าไปนะครับอย่างในตัวอย่างนี้ผม input กล้อง Channel สอง เข้าไป ให้คุณกระโดดมาที่เมนูตัว C ได้เลยครับเนี่ยกดไปที่เลขสามนะครับคราวนี้เนี่ยเขาจะให้เราเลือก preset สีที่เราใช้เป็นฉากนะครับอย่างในตัวอย่างนี้เราใช้เป็นสีเขียวนะครับ ซึ่งเขียวมันก็จะแยกออกมาเป็น สองคำสั่ง มี green ตัว H กับ green ตัว L นะครับ ในตัวอย่างเนี้ยเราใช้เป็นฉากสีเขียวเข้ม เราก็เลยต้องเลือกเป็น green H ครับ คราวนี้เมื่อเราเลือกเสร็จปุ๊บเรากด take หรือโอเคได้เลยนะครับ แล้วเราก็กดออกมาที่หน้าแรกนะครับ คราวนี้นะครับให้เรากดกลับมาที่เมนูหน้าแรกสุดนะครับ เราเลือกไปที่กล้องเบอร์สามนะครับ ซึ่งตอนนี้เรา input มาเป็นฉากข้างหลังไว้ใช่ไหมฮะ แล้วคราวนี้ให้กดคำสั่งโคม่าหนึ่งทีครับ โป๊ะเข้าไป เป็นไงครับ พิธีกรก็จะลอยออกมาจากผ้าสีเขียวๆ มาอยู่ในฉากดิจิตอลที่เราวางรูปแบบเอาไว้นะครับ อย่างในตัวอย่างนี้เราก็เปิดเป็น intro รายการไว้ไง แล้วเราก็อาจจะนั่งเล่าคงเล่าข่าวอะไรอย่างเงี้ยนะฮะ หรือว่าถ้าจะรายงานสภาพการจราจรข้างหลังก็อาจจะเป็นกราฟิกก็ได้ใช้คอมพิวเตอร์สักเครื่องหนึ่งในการสั่งการ นี่คือวิธีการง่ายๆนะครับ ถ้าเกิดว่าเราตั้งไปหากล้องตัวอื่นนะครับ อย่างเช่น ผมจะเอาเบอร์สองกลับมา เห็นไหมฮะว่าเขาก็จะตัดในเรื่องของฟังก์ชันการคีย์สีออกไปนะครับ นี่ลองเปรียบเทียบให้ดูเลยระหว่างคีย์สีกับไม่คีย์สีนะครับ จะเห็นได้ว่าเขาทำงานอย่างรวดเร็วว่องไวไม่มีการกระตุกนะครับ หรือจะปิดฟังก์ชันโคม่าก็แค่เอาคำสั่งโคม่าออก นี่พิธีกรก็จะหายตัวไปแล้วนะครับหายไปไหนไม่รู้นะครับ คราวนี้นะครับสำหรับใครนะครับที่ใช้ฉากสีน้ำเงินนะครับ ซึ่งเราไม่มีตัวอย่าง เราก็เลยขออนุญาตเปิดหน้าจอมือถือด้วยสีน้ำเงินแบบนี้แล้วกันนะครับ ให้เราไปที่เมนูแล้วก็คำสั่งโคม่านะครับ ไปที่ตัว C เบอร์สามนะครับ แล้วก็ให้เราเลื่อนไปที่ Blue L หรือ Blue H นะครับ ในตัวอย่างนี้เราใช้เป็น Blue H นะครับ เป็นสีน้ำเงินเข้มๆแบบนี้นะครับ นี่แบบนี้นะฮะ ไปกดโอเคหรือคำสั่ง take นะครับ กลับมาที่หน้าแรกดูครับ คราวนี้นะครับผมจะใช้สีน้ำเงินนะครับ ลองดูแล้วกันนะฮะเป็น chroma key สีน้ำเงินนะครับ เราลองกดคำสั่งดูนะฮะ เราจะเห็นได้ว่าหน้าจอของผมเนี่ยทะลุไปหา background ที่เราวางเอาไว้แบบเมื่อกี้แล้วนะครับ นี่ผมเลื่อนให้ดูเลยก็ได้นี่มันทะลุตัวผมไปเลยเห็นไหมนี่เห็นไหมนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับใครนะครับที่ออกแบบสตูดิโอของเราไว้นะครับไม่ว่าจะใช้ผ้าสีเขียวแบบนี้ หรือเป็นฉากสีน้ำเงินอะไรก็แล้วแต่นะครับ จัดไฟให้มันดีๆนะครับ จัดไฟให้มันแบบไม่ค่อยมีเงาแล้วกันนะครับ แล้วก็มาตั้งค่าในเรื่องของโทนสีตรงนี้นะครับ ถ้าสีมันโอเค สีมันตรงกับกับกับระบบของเขานะครับ มันก็สามารถคีย์ได้เลยนี่เป็นไงคำสั่ง chroma key ใช้ง่ายมากนะครับ เดี๋ยวไปดูคำสั่งสุดท้ายกันดีกว่านะครับ ว่าเราสามารถที่จะ add โลโก้ยังไงได้บ้างนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตทำเป็นตัวอย่างให้ดูแล้วกัน ถ้าเกิดว่าเราใช้ค่า default ของไอตัว switcher ของเขานะครับโลโก้ที่ได้มันจะเป็นแบบนี้ครับ เห็นไหมฮะ โลโก้ก็จะเป็นโลโก้ที่เป็นแบบของใครไม่รู้เอามาใส่ไว้นะครับ ซึ่งอันนี้มันเป็นค่าโรงงานนะครับ ซึ่งก็ใส่โลโก้ของเราเองได้นะครับ เดี๋ยวมาดูขั้นตอนกันนะครับ ขั้นตอนนี้ต้องใช้คอมพิวเตอร์ หนึ่ง ตัว หนึ่ง โปรแกรมนะครับ ในการช่วยสั่งการตรงนี้อ่ะวิธีในการที่เอาโลโก้นะครับใส่ลงใน สวิตเชอร์ ของเรานะครับ คือเราติดตั้งโปรแกรมนี้ให้เรียบร้อยก่อนนะครับ แล้วเราก็เอาไฟล์โลโก้ของเราเนี่ยใส่เข้าไปโดยการโหลดเข้าโปรแกรมตัวนี้นะครับ ซึ่งโลโก้ของเราเป็น พี เอ็น จี ก็ได้นะครับ ให้เราทำการโหลดแล้วก็นั่งรอสักพักหนึ่งมันอาจจะใช้เวลานานหน่อยนะครับ เพราะว่าไอสาย Data เนี่ยมันเป็นแบบ Micro ยู เอส บี นั่นเองนะครับ เมื่อเราโหลดเข้ามาใน สวิตเชอร์ ของเราเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็มากดตั้งค่าได้เลยครับ ไปที่เมนูก่อนนะ แล้วก็เข้ามาที่โลโก้ที่หนึ่งก่อนแล้วกันนะครับ เราจะสามารถที่จะเปลี่ยนค่า x y นะครับ หรือว่าตำแหน่งของโลโก้ของเราได้นะครับ จะสังเกตว่าในจอ multi-view ของเรานะครับเนี่ยมันจะมีตารางโลโก้ของเราเนี่ยขึ้นอยู่เป็นตำแหน่งอยู่นะครับนี่เราก็เลื่อนตำแหน่งให้ถูกใจเรียบร้อยก่อนนะครับ อย่างเช่น ถ้าเกิดว่าผมอยากจะเอาไว้ข้างล่างข้างล่างหน่อยนะครับ นี่ก็เป็นแบบนี้นะครับ หรือว่าใครที่ใส่โลโก้ที่สองไว้นะครับ ก็ให้กดโลโก้สองไปได้เลยนะครับ แล้วก็มาเลื่อนตัว x กับ y นะครับ นี่สมมุติว่าผมอยากจะให้มันอยู่สักกลางจอเลยแล้วกันนะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ ไปที่ค่า C ปั๊บนี่เลื่อนลงมานะครับ แล้วเราก็กดโอเคครับ คราวนี้เนี่ยพอเรากดมาที่หน้าแรกปุ๊บ เราจะสามารถขึ้นโลโก้ได้ตามตำแหน่งที่เราเพิ่งเซตไว้เมื่อกี้ครับ นี่เป็นไง โอ้โห ง่ายเลยจริงๆนะครับสำหรับใครที่อยากจะใส่โลโก้ไว้มุมขวาบนของรายการของเราอะไรอย่างนี้นะครับ ก็สามารถที่จะมาปรับตั้งค่าได้แบบนี้นั่นเอง มาถึงขั้นตอนในการใช้ สวิตเชอร์ ในการทำเรื่องเสียงกันบ้างดีกว่านะครับ บอกได้เลยว่าตัวนี้เนี่ยเขาไม่ได้ทำเรื่องภาพได้ดีอย่างเดียวนะครับ เราสามารถที่จะ input เสียงเข้าไป ให้มันคู่ไปกับภาพที่เราตัดสวิตช์ได้ด้วยนี่ขั้นตอนในการใช้งานเนี่ยไม่ยากเลยนะครับ เรากดเพียงไม่กี่ปุ่มเนี่ยเราก็สามารถเลือกได้แล้วว่าเราจะเอาเสียงจากกล้องตัวไหนจากอุปกรณ์ตัวไหนเอามาใช้นะครับ เราจะมาเริ่มทำให้ดูกันเลยดีกว่านะครับ กดที่คำสั่ง Audio เขาจะขึ้นมาเป็นแถบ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 ตรงนี้นะครับ ซึ่งในแถบตรงนี้เนี่ยหมายความว่าเราสามารถเลือกได้ว่าจะให้กล้องตัวไหนเนี่ยส่งสัญญาณเสียงออกมา ตอนนี้เนี่ยเรามีสัญญาณเสียงจากกล้องตัวที่สองนะครับ สังเกตจาก multi-view เนี่ยเราจะเห็นที่ไอตัว volume meter นะครับ มันขึ้นขึ้นลงลงตีเป็นสัญญาณเสียงอย่างนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราพูดเสียงดังฮัลโหล เนี่ยเห็นป่ะ แต่ถ้าเกิดเราพูดเบาๆมันก็จะฮัลโหลสวัสดีครับเนี่ยประมาณนี้นะครับ เราสามารถที่จะบอก สวิตเชอร์ ได้เลยว่าเราจะเอาสัญญาณจากกล้องตัวสองเนี่ยแหละให้มันมีเสียงออกมาเป็นเสียงหลักนะครับ เราก็ไปดูเลยว่าตอนนี้สัญญาณกล้องตัวที่สองมันอยู่ที่เลขสองนะครับนี่แล้วเราก็บวกขึ้นมานี่เราสามารถกดบวก volume ตรงนี้ได้เลยนะครับ เราจะเห็นว่ามันจะมีค่าเดซิเบลขึ้นอยู่ตรงนี้นะครับ ให้เราตั้งเป็นเลขศูนย์ก่อนนะครับ เบื้องต้นนะครับนี่อ่ะเป็นเลขศูนย์ก่อน ปั๊บ แล้วเรากดคำว่าโอเคครับ โชว์นี่คราวนี้เราจะสังเกตได้ว่าไอจอ multi view ของเราเนี่ยในช่องของ พี จี เอ็ม หรือโปรแกรมเนี่ยมันจะมี volume meter นะครับบอกเรานะครับว่าสัญญาณเสียงเนี่ยเข้ามาแล้วนะครับ สัญญาณเสียงตรงนี้เนี่ยเป็นสัญญาณที่มันจะออกไปคู่กับภาพที่เราตัดสวิตช์กันเลยนะครับ สมมุติว่าเราใช้กล้อง หนึ่ง สอง สาม สี่ สัญญาณเสียงตรงนี้จะไปดังในทุก channel นะครับ แล้วมันก็จะออกไปคู่กันนะครับ เวลาเราเอาไปต่อพวกการทำ live streaming หรืออะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งเราสามารถที่จะเพิ่มความดังเสียงได้ด้วยนะ ในกรณีที่สัญญาณ Input มันอาจจะเบาเกินไปใช่ไหม เราบวกไปเลย เราบวกสูงสุดได้ถึง สิบสอง เดซิเบลนะครับ อ่ะ เราลองกด test ดูครับ ฮัลโหล หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ การตั้งแบบนี้ไว้เสียงอาจจะแตกได้ เพราะฉะนั้นเราก็อาจจะลดแบบ safe safe นะครับศูนย์เดซิเบลพอแล้ว นี่กด save มานะครับ ไอตัว volume meter ก็จะถอยลงมานิดหนึ่งนะครับ เนี่ยก็จะประมาณนี้นะครับ ใครที่ต่อ wireless ไว้ที่กล้องหลัก เราก็สามารถดึงสัญญาณเสียงมาใช้ในงาน live stream ของเราได้นะครับ ก็ถือว่าไอตัวนี้เนี่ยมันค่อนข้างตอบโจทย์ได้ดีเลยทีเดียวนะครับ สำหรับใครนะครับที่ต่อ external in ไว้นะครับ อย่าลืมนะครับว่าด้านหลังเนี่ยเขามีรูสำหรับเสียบ audio in นะครับ เป็น balance audio L กับ R นะครับ ถ้าใครเนี่ยต้องการจะใช้เสียงตรงนั้นเป็นหลักนะครับ ให้เรามาตั้งที่ไอตัว E ตรงนี้นะครับ เนี่ยตรงตรงตัว E เนี่ยเรากดมาที่ตัว E ก่อนนะครับ เขาจะเขียนอธิบายไว้ว่าเป็น external in นะครับ ก็เอาง่ายๆเลย ถ้าใครที่ลากเสียงมาจากมิกเซอร์มาตั้งความดังเสียงตรงนี้ได้ครับ นี่นะครับ นี่ประมาณนี้เลย ก็วิธีการตั้งค่าเหมือนกันนะครับ บวกสูงสุดได้คือ สิบสอง เดซิเบลนะครับ เราก็ตั้งเป็นศูนย์ไว้ก็ได้นะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าคุณตั้งเป็น external in ไว้นะครับ คุณก็ควรจะไปปิดในส่วนของเสียงอื่นๆ จากกล้องที่ไม่เกี่ยวข้องนะครับ ไม่งั้นนะครับสัญญาณเสียงจากกล้องตัวอื่นๆนะครับ อาจจะเข้ามาตีในระบบสัญญาณเสียงหลักที่ลากมาจากมิกเซอร์นั่นเองครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับวิธีการใช้งานนะครับ switcher ตัวนี้นะครับสี่ Channel กับอีกฟังก์ชันตั้งมากมายเอาจริงๆแล้วนะทำได้แทบเกือบจะทุกอย่างแล้วนะครับสำหรับใครที่บอกว่าเออ switcher เสร็จแล้วแล้วเราจะเอาไปทำสตรีมมิ่งยังไง ก็ง่ายๆเลยครับ เราลากสายตัวจอ Preview นะครับเข้าคอมพิวเตอร์เราสักเครื่องหนึ่งนะครับ แล้วก็ใช้ โอ บี เอส ในการสตรีมมิ่งออกไปเห็นไหมก็สามารถที่จะทำ live streaming แบบง่ายๆได้แล้วนะครับแถมไอตัว switcher ตัวนี้นะครับมันก็ทำงานได้หลากหลายด้วยนะครับเรื่องเสียงเรื่องอะไรอย่างเงี้ยจบในนี้ปุ๊บในนี้ก็แค่ทำการ stream อย่างเดียวเห็นไหมไอทรัพยากรทางด้าน ซี พี ยู ในการประมวลผลอะไรเงี้ยก็ไม่ได้หนักเครื่องด้วยนะครับเอาเป็นว่าถ้าใครสนใจนะครับก็สามารถที่จะเข้าไปอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับหรือว่าสอบถามทางร้านได้โดยตรงนะครับที่ พี เอส จี เพชรสยามซาวกรุ๊ปนะครับ LUMANTEK นะครับ LUMANTEK ตัวนี้ยังมีสินค้าอีกหลายรุ่นที่เอามาใช้ควบคู่กับ switcher ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ เดี๋ยวจะมาเล่าในเรื่องของการทำ ซี จี นะครับที่สามารถซ้อนโลโก้ก็ได้นะครับ หรือว่าใส่กราฟิกเข้าไปก็ได้นะครับ แล้วมันสามารถที่จะเอามาต่อกับ switcher ตัวนี้ทำงานแบบเรียลไทม์ได้อีกด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ ปริง